สอบของพ่อเทียนเทแต่มาว่าบอกเดิมน้ำนี่มันมีเต็มขวดสมัยเมื่อเราเป็นเด็กโดยสติสัมยาชสมุนแต่น้ำในขวดที่เต็มเนี่ยมันไม่มีไม่มีฝาทุกครั้งเมื่อมันถูกกระทบมันก็ลมถูกกระทบก็ลมถูกกระทบก็ลมลงมแล้วน้ําในขวดเนี่ยมันไหลไปหรือมันบางทีสติสัมยามันมีอยู่ แต่ว่ามันหลวลๆอะถึงมันมันไม่หลุดไปแต่น้ำก็ออกได้อยู่ <S <S ทีนี้ในการมันไหลออกแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้เติมก็มาขาดบางครั้งเหลือนิดเดียวบางครั้งก็ได้เติมมาเก็บเต็มแต่เนื่องจากเราไม่ใส่ใจตรงนี้เก็บติมี่ฟาปีกปีดแน,น่นบางก็แน่นบางบางคนที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ันรั่วขวนรั่วอะไรไปถูกรมใบเข้ามันแตกรั่วมันร้าวอย่างเงี้ยนะไมซสมอกคนทั้งคนที่เราเห็นบางคนที่สติสมบูรณกแ้องไม่เต็มโลภิกิตโลภิสัตย์ขาดสติอะไรมาแต่ว่าแต่คนอ่านแม่แต่อายุมากแล้วเนี่ยมันก็ไม่เต็มอะไรเงี้ยเพราะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยจะทํใทุกครั้งที่มัน ล้มไปเนี่ยถ้าหากว่าเราสติสัมยาตัวนี้มันยังไม่เต็มสติไอ้ตัวสติสัมยาตัวนี้มันยังไม่แน่นแต่สภาวะข้างในะภาพที่เป็นตัวรู้ที่สมบูรณ์ที่เรียกว่าญาณปัญญาอยู่ในแต่มีตัวสตินี้เป็นผคุมเติมหรือตบกั้นไม่ให้ตัวนั้นมันหมดญาณปัญญาที่อยู่ในเนี่ย อันนั้นเพียงแต่ว่าเราหาตัวนี้มาก่อนให้ได้ก่อนตัวแรกเมื่อหาตัวนี้ได้มาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องคอยมาใช้เปิดปิดทุกครั้งกำเสมอทุกครั้งว่ามันแน่นดีไหมเผื่อมันลงทุกครั้งเนี่ยมันก็จะไม่หลุดออกไปเพราะฉะนั้นตัวตัวที่ทําให้ตัวนี้มันแน่นมันก็มันจะต้องมีอะไรมาล็อกตัวเกลียวนะเกลียวเดียวไม่พอ สองเกลียวก็ยังไม่อยู่ต้องมีสามเกลียว <c oughs> นั่นหม,มายความว่าตัวล็อกเนี่ยเมื่อเราขาดเขาได้วนี้มาแล้วเนี่ยเราเราจะต้องมาอายตัวเกลียวล็อกเนี่ยตัวสั้นเกลียวล็อกตัวสางสี 4, เกลียวที่หนึ่งเกลียวที่สองคือสมาธิเกลียวที่สามคือปัญญาเราหมุนไปมันล็อกที่สี่ล็อกที่สามาธิล็อกที่ปัญญาแน่น ทีถ้าหากเราจะใช้แต่ละครั้งเราก็เปิดออกมาได้บางครั้งเราจะไปต้องใช้ปัญญาในการทํางานใช้ปัญญาในก้แก้ปัญหาก็เปิดตรงนี้ออกมาแต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะสติไม่ได้เปิดทิ้งไปเมื่อใช้บางครั้งเราใช้ความคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เสร็จนะจบจบก็คือติดหมายเาว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราคิด ร้อยจบแล้วกีจบมันไม่ได้คิดต่อม,มันคิดต่อไมเพราะว่าเราลืมอะไรลืมปิดนะเพราะนั้นมีอะไรมาชนรูกเพราะขวดเน่หรือรูปน้ำของเรามีวัตถุที่จะมาชนถึงหอย่างทุกครั้งมีอะไรบ้างรูปมาชนเสียงได้ยเสียงชอบไม่ชอบร้องอะไร กินชอบไม่อชอบลมรสชอบไม่ชอบลมอีกสัมผัสชอบไม่ชอบลมอีกอารมณ์ชอบไม่ชอบลมอีกไม่ใช่เพราความไม่าพลมซ้ายมาถึงเปอนดีล้มขวามาถึงเปอัานนาหตนก็แก่อยู่ไงแล้วถ้ามันตัวนี้มันหลุดหลุดปิดปิดปิดเปิดเปิดให้ถึง ปัญญาสภาวะญาณปัญญาก็ต้องซึมต้องรั่วไปแล้วก็ต้องเติมเรื่อยๆอ,อันนี้คือหลักที่หลวงพ่อเรียนให้ตอนนั้นมันจํามาใช้ได้ตลอดเลยนะ,ะให้ไหวหทําครั้งนั้นชัดเราก็ค่อยเอาตัวนี้มาค่อยระลึกแล้วก็ค่อยเติมเต็มทุกครั้งที่เราทําอะไรลงไปดูเป็นคําตอบที่ ที่ชัดเจนและสับสนมากแล้วพทุกคนทําได้เัรน,นั้นเบื้องแรกที่สุดเนี่ยโดยยานปัญญาที่เป็นส่วนพื้นฐานทุกคนที่มันมีอยู่แล้วที่มันไม่เต็มเนี่ยเป็นยานปัญญาที่เกิดโดยสัญชาตญาณแต่การที่เราเติมเตด้วยสม,มนุนธ์มันก็เป็นเป็นปยายายัญญาญาณถ้ามันเดือดต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ้5เปอร์เซ็นต์โซดาบัล50เปอร์เซ็นต ค่าสกิทาคามี80%ดสิอนตค่านักขามี100ร,าร้อยเปอร์เซนต์กระหัเงี้ยสมมตินะนี่เราจะเติมในระดับไหนเติมอยู่5%เติม50%เติม80%เติม100%เต็มนะทีนี้เมื่อเต็มแล้วเราจะกินจะอยู่จะใช้เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆแต่ใช้แล้วก็ต้องเติมใช้แล้วก็ต้องเติมการปฏิบัติก็เช่นเดียวกันแต่ว่ามัน ถ้าหากไอ้ตัวอะไรใตัวปรมันของเรายังไม่สมบูรณ์นะมันต้องคอยเติมอยู่เรื่อยแต่ถ้าหากปรม,มันสมบูรณ์หมายความว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ก็จะเติมอัพขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติหมายความว่ามันมีการเคลื่อนไหวอยู่มีการตามรู้อยู่โดยอัตโนมัติทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหวเราตามรู้มันก็เป็นการเติมละเติมเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะคิดว่าเออถ้ามันแล้วเมื่อไหร่มันจะเต็มถ้าเต็มเมื่อไหร่ก็จะรู้เอง เราทานข้าวอิ่มเมนะื่อไหร่เราจะรู้เองนะเะนั้นอันนี้คือภาระที่เราปฏิบัติก็เพื่อทุกครั้งที่เราเราทำอะไรไปเราคิดไปกลับมารู้เติมนัม่นความขดล้มฝามนนษุ์ไปเติมแล้วก็ปิดไว้น,ะนั่นหมายความว่าเราทำอะไรก็ดีพูดอะไรคิดจบแล้วคือจบไม่ได้ให้ปล่อยความคิด ลื่นไหลปรุงแต่งต่อแต่เมื่อบัาจจาเป็นขึ้นต้องใช้ความ,มคิดอีกก็คือใช้ก็เปิดฝาใช้นะแต่ส่วนใหญ่เรายังไม่ได้ทันใช้มันก็คิดไปลนะหรือใช้เสร็จแล้วกายวาจาใช้เสร็จแล้วก็คิดต่อมันไม่จบเป็นตัวนี้แหละว่็มันรั่วไหเนื่องจากตัวนี้มันไม่แน่นนะมันไม่แน่น ทุกครั้งเวลาเราขันเ,นเราต้องสำรวจแน่นหรือไม่แน่นเาไม่แน่นทานะ้ำออกหยดปิดมาขันซึ่งมันเป็นคําตอบที่หายสงสัยนะแต่ีนวิธีหลักการก็คือหนึ่งเราจะต้องมีศรัทธาพอใจที่จะต้องทําเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดไม่ท้อไม่ถอยไม่เบื่อไม่ไหน่าย มีความรัก,ม,กมีความฉันทะมีความฝักใฝ่อยากทำอยู่เสมออันที่สองต้องลงมือทำได้เรื่อยๆไม่ว่าพลาดวันประกันพุ่งนึกอะไรทำได้ตอนไหนก็ทำตอนนั้นเลยนะตื่นมาก็เริ่มทำเรื่งนี้ไปเลยในขณะที่ทำเราก็ได้สวยมากผลไปด้วย ึงมันจะไม่เต็มเราก็ได้ใช้ได้สอยไปด้วยในช่วงที่เราปฏิบัติชีวิตของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเรื่อยๆถึงแม้เราจะไม่บรรลุธรรมขั้นใดแต่ชีวิตของเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนต้นไม้ที่ปลูกแล้วถึงแม้ว่าดอกผลมันยังไม่ออกมันยังไม่เป็นแต่เราก็ได้อาศัยลมอาศัยเงาอาศัยใบได้ไดกินบางอย่างเช่นใบผักใบหญ้าบางอย่างที่เราได้อาศัยกิน เนะเราก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆด้ลมด้เงามันฉะนนั้นเองการปฏิบัติมันก็ได้ผลตั้งแต่แรกแล้วแ,วแต่ะได้ผลที่ยังไม่เป็นมั่งผลร้อยซนผลจากส่วนที่เราได้จากส่วนผลพลปรไดยได้ที่มันทำไปเรื่อยๆนะตนนั้นเองการที่เราได้มามีโอกาสทำอย่างนี้ก็ถือว่าเราโชคดีที่สุดละ แต่ว่ายังที่สุดแบบไหนสุดระดับไหนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเรามันหมดทุกโดยสิ้นเชิงหรือไม่นะชุบทางกายต้องบำบัดทุกทางใจต้องดับให้สิน้นนะเพราะว่าทุกทางกายนะั้นมันมีอยู่โดยธรรมชาติของใจรักของมันแต่ทุกทางใจนั้นเราดับตัดขาดจากคนใจรักได้ก่อนเปลี่ยนให้เป็นใจสีขาะ จงเป็นเป็นศีลสันติปัญญาเนั่นเองเพราะนั้นเองในปัจจุบันเนี่ยยิ่งวิทยาศาสตร,มรม์มันเจริญอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องไม่ยากเพราะมันมีตัวอย่างมีหลักการให้เห็นอยู่เสมอถ้าการเห็นทรรูปทรรูปทนมนธรรมันก็เป็น,นกลไกของอหลักวิทยาศาสตร์ที่ออกมาในรูป่ารทำที่เราเห็นทุกวันมันก็ยิ่งเห็นรูปประมาทเห็นวิธีทมที่จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ที่จะทําให้เราตระหนัดรู้และระมัดระวังเพื่อเห็นตัวอย่างต่างๆนะเห็นการเปลี่ยนแปลง<ๆ>เห็นภัยพิบัติเห็นความทุกข์ที่คนอื่นที่เขาไม่ได้ฝึกฝนเนี่ยเห็นชัดเจนเห็นคนฝึกคนปฏิบัติที่ขาสดสติสัญญาได้รับความวิบัติเสียหายได้รับความเดือดร้อนอย่างไรก็มีตัวอย่างให้เราเห็นมากมายแต่หากว่าเราไม่ได้โยงการเห็นทำหรือไม่ได้ทุ่มทำนรทำ ถึงแม้ว่าความวิบัติเสียหายความทุกข์ที่เกิดอย่างดอหน้าของเราทุกวีทุกวันเราก็ไม่ได้สติเพราะไม่รู้จักน้องเขามา้มยสู่กายสู่ใจของตัวเองเราก็ยังใช้ชีวิตแบบไม่มีสติอยู่นั่นเองดังนั้นเอง mm hmm. การเข้าร่วมกิจกรรมการเจริญสติจึงเป็นความจําเป็นเบื้องต้นเพื่อให้ได้ลงตาเิ็นธรรมเพื่อให้ได้รู้จักน้องทมเข้ามาสอนตนเท่านั้นเอง หลังจากที่เราได้ตรงใจรมหรือได้รู้จักน้องทมเข้ามาสู่ตนน้อมตนไปสู่ธรรมไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ยากแล้วมันก็เดินทางไปละเดินทางได้เรื่อยๆนะมันจะไปถึงเมื่อไหร่พู้รุทธเจ้าบอกไม่เกินเจ็ดปีอย่างช้าอย่างเร็วที่สุดไม่เกินเจ็ดวันท่านก็กําหนดเวลาเอาไว้แต่ถ้าหากว่าหลักสูตรที่ท่านจะชู้มามันไม่แน่นอนเนี่ยเ็ไม่ได้กาหนดเวลาตายตัว ซึ่งการกําหนดการเข้าถึงสภาวะสมูณ์อย่างใจตัวอย่างนี้มันไม่มีในศาสนาอื่นนอกจากศาสนาของพระพุทธพระพเจ้าของเรานะดังนั้นเมื่อมันชัดเจนมีเหตุผลมีหลักฐานสนับสนุนให้เหนชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ยด้วยความระลยสงสัยเรามันก็จะหมดไป แต่เราก็เพียงแต่ว่าเราเมื่อไหร่มันจะทําให้มันสมุนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวอินทรีย์ตัวพลังของเราหรือตัวพลังกาลังที่เราจะทำนะทั้งอินทะรีย์พลังทั้งศร,รัทธาพลังวิทยาพลังสติพลังสมาธิพลังปัญญาพลังศรัทธาวิทยาสติสมาธิป,ปัญญาของเราเนี่ยกำลังของทั้งห้าเนี่ยจะสมุนเพร้อมเมื่อไหร่เราก็ เติมเต็มให้มันมีมากขึ้นเท่านั้นนะอันนั้นได้จึงอยากจะให้เราไม่ต้องลังเลต่อไปแต่หาวิธีหาอุบายต่างๆที่จะทําให้ตัวสติสัญญามันเกิดอย่างไม่ขาดสายท่านใช้คำว่าต่อเนื่องเป็นลูกโซนะ่ถ้ามันต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ได้เนี่ยมันก็ไวขึ้นเนหะมือนกับเรานั่งรถโซ่ไม่หลุด โซ่ยังทาการดรอเนื่องลดมันก็สามารถถิ่มไปได้เรื่อยๆนะแต่ในกรณีที่มันเป็นลูกโซ่คือโซ่มันหลุดเรื่อยๆก็ไปน้ำก็โซ่หลุดไปน้ำก็โซ่หลุดมันก็จะช้าช้าลงเรื่อยๆโซ่แต่ละห่วงโซ่ที่มันเกาะเนี่ยมันหลุดหรือมันหลุดเป็นถ้าหาว่าห่วงโซ่มันหลุดแล้วมันขาดแต่หลุดมันก็มันหลุดจากวง จอดออกมาที่มันหมุนนั้นอันนั้นก็หมายถึงว่าตัว <c oughs> ตัวรู้ของเราเนี่ยม,มันหลุดแต่ไม่หมายความว่าเราไม่มีโอกาสทําอย่างนี้แล้วมันจะหลุดไม่ใช่อย่างนั้นแม้ว่าเราเลิกจากจกิจกรรมวันนี้กิจกรรมต่อไปมันก็ต่อเนื่องกันไปตัวรู้ออกเดินออกจากที่นี่กับเดินโยงคบอยู่ที่ถ้าเราตามรู้อยู่มันก็มีค่าเท่ากัน มันเดินไปไหนก็มันเดินจงกรมเวลายกมือที่นี่เราไปยกถ้วยยกชามยกสิ่งยกของมันก็ไม่ได้ต่างกันในแง่ของการกระทําแต่แง่ของคุณภาพตัวรู้ตัวนี้มันจะสิ่งทองสิ่งดอกไปถึงตัวรู้ตัวนั้นหรือไม่นี่คือาการทํางานทั้งวันกับการมานั่งปฏิบัติที่ทั้งวันในแง่ของพฤติกรรมเราไม่ได้ต่างกัน แต่แง่ของคุณภาพของตัวรู้มันตรงนั้นเองหมายถึงความต่อเนื่องของตัวรู้ซึ่งจากสิ่งที่เราาน่นทาอันนี้แล้วก็ไปนทำอย่างอื่นมันรู้กันไปเรื่อยๆอันนี้มีอยู่คนหนึ่งถามบอกว่า,วาเอ้เราตั้งใจปฏิบัติที่เนี่ยมันไม่มีอะไรมากระทบกระทั่งให้ล้มเนี่ยมันก็กาหนดได้สบายแต่ออกไปมันโดนการกระทบหลายๆอย่างเนี่ยมันจะ ทำอย่างไรตัวรู้ถึงเงยตืต่อเนื่องได้มาให้จินมันมันลุะนะ่มมันมาเขาบอกว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยถ้าหากว่ามันไม่อยากรากลึกลงไปเนี่ยเขาปลูกนหม้เขาก็จะมีไม้ดามหรือล้อมรั้วเอาไว้แม้กระทั่งต้นไม้ที่เขายกมัปลูกต,ต้นเขาทาไม้ค้ำรอบต้นเลยไม้ก้มจะติด ฉันได้ก็ดีเรามาปฏิบัติใหม่ๆเลยกลับไปทําการทํางานเราก็ต้องมีไม้ดามมีสิ่งที่จะมาล้อมเอาไว้ถึงเอาไว้คำเอาไว้เพื่อมีอะไรมากระทบกระแทกแล้วมาให้ต้นมันกระเทือนถ้าต้นมันกระเทือนแล้วรากมันดุมมันก็เฉาเาพราะเทคโลโลยีสมัยใหม่เนี่ยเราเห็นใช่ไหมย้ายต้นไม้ต้นนู้นใหญ่ขนาดไหนเอามาปลูก่ามันก็ยังติดอยู่ ถ้าเป็นความคิก็วเรามาปฏิบัติธรรมเราจะมาอายุเท่าใดก็ได้แต่ว่ารู้จักว่ามาปฏิบัติแล้วเราก็ต้องมีสิ่งซัพพอร์ตสิ่งสั่งสมัมให้มันหลุดได้ง่ายมาให้มันล้มได้ง่ายนั้นหมายความเราต้องรู้จักระวังสังวรตัวสังวรในที่นี้ท่านใช้คําว่าหนึ่งอินทรีสังวรคือระวังการุณจะมุกดึงใจใ,ใจให้มันสํารวมระวังไว้หน่อยหนึ่ง มื่อก่อนเมื่อกว่ามีอะไรก็ตอบสนองทำตางไปโดยที่ไม่ระวังอันที่สองปฏิโมกสังบรหนะมายถึงว่าคําสอนคําเตือนคําบอกใดๆที่เราได้รับยินได้ฟังมาเนี่เอามาลึกนึก,กคิดมาเกิอนใจตัวเองเรื่อยๆก็จะทำเยีง่งไมให้ประมาณขาสติแล้วก็หาสินั้นคอยเกือนใจคําสอนของครูอาจารย์ของ หนังสือของรายการต่างๆที่ครูบาอาจารย์ที่่านสอนเราเป็นสัมมาธิฏฐิเราก็ควรที่จะจ่ามาใช้เรียกว่าอีสีสังวรปฏิโมกขสังวรอันที่สามปจจยัสันทิสิตาสิงการบริโภคปัจจัยสีของเราเนี่ยการนุ่งห่มเสื้อผ้าที่เราว่าด้วยอีบทย้่อมาวันก่อนให้พิจารณา ถึงโทษถึงคุณของมันนะว่าสิ่งไหนมันมีคุณสิ่งนั้นก็มีโทษแต่อันไหนที่มันพอดีมันก็มีคุณถ้ามันเกินพอดีมันก็มีโทษมันขาดก็มีโทษมันเกินก็มีโทษถ้าพอดีมันมีคุณแต่นั้นวัตถุปัจจัยสี่มันพร้อมที่จะขาดจะเกินได้ตลอดเวลาถ้าขาดความระมัดระวังท่านจึงให้พิจารณาในการบริโภคการใช้สอยเสื้อผ้าการทานอาหารการที่อยู่อาศัยการรักษาสุขภาพนะ ท่านให้ดูแลทั้งสี่เรื่องเนี่เป็นหลักนะนะรเรียกว่าอภินาเปนเจเวกพิจนาเพราะนอาหารเราทานเราก็พิจนารลนะ้นุ่งห่มเสื้อผ้าก็พิจานาก็คือการมีสติสมัมปชัญญะนั่นเองเพื่อมาให้เกินพอดีและเพื่อมาให้ขาดนะอันที่สี่ท่ใช้ชืว่าชาคาริยานุโยกปราบความเพียรเป็นประจำ บางครั้งเวลามันว่าจาิจิจก,การางานก็มานั่งทำในรูปแบบข้อที่สีนี้สำคัญนะหมายความว่าถ้าเราออกไปแล้วเราก็จะไปทํานอกรูปแบบทั้งหมดเลยหรืไม่ทำในรูปแบบเลยเนี่ยถือว่าประมาทนะถ้าใช้ก็าชาคะริยายโยกนะนั้นสี่ข้อนี่คือไม่คำไม่หลักไม่ยันและไม่ล้อมจะมาให้มันล้ม หนึ่งคือระวังการตอบสนองต่อรูปเสียงที่เรสัมผัสมากระทบอย่าให้ตอบสนองไวเกินไปจากยังเสวังสองน้อมนำเอาคำสอนคำเตือนอะไรต่งางๆที่เราไปอบรมไปศึกษามาเนี่ยเอามาใช้มาฝึกมาฝนมาฟัง,ฟฟงอันนี้เราก็มีสนับสนุนตัวหลังมาเอามาก็มาทำแฟลชไดร์เมื่อก่อนทำซีดี รุ่นนี้ไม่รู้ใครต้องการบ้างถ้าใครต้องการระบอกคุณกุ้งกุ้งเดี๋ยวคนลงลงคนไหนที่มีแฟลไดร์มาแล้วก็เอามาไม่ต้องไปซื้อใหม่ทำเองจะเอาวิดีโอหลวงพ่อเทียนบางของหลวงพ่อบางของขามัญญาหลวงพ่อเทียนบางหลวงพ่อบางเอาไปลงไว้คนไหนมีแฟลไดร์มาไว้ไม่ต้องซื้อแต่คนไหนไม่มีแฟลไดร์ก็เตรียมไว้ให้อันนั้นก็ต้องซื้อนะเมื่อก่อนแจกฟรี แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหมดตังล้วไม่ได้แจกแล้ว,วก็ทงเอาตังที่โยมให้มาเอาไปซื้อมาทำเดีย๋ยวนี้ใช้ไปเออคุณนำมาก่อนแน้วกันถ้ากว่าได้ตังแล้วไปใส่แทนรวนะมๆเอาของเราไปซื้อมาไม่ทันเวลานะพรุ่งนี้ให้ทำเพราะนั้นคืนนี้ถ้าหากว่าใครต้องการก็พุ่งรวมๆว่าได้กี่คนคนไหนที่มีแฟลได้อยู่แล้วก็ที่ได้จากงานอื่นมาก็แฟไดเก่านั่นแหละกลับมาใช้ลนะการลบของเก่าทิ้งแล้วนี่ใส่เข้าไปแทน แปดกิกบางสิบหกกิบบางอันนี้ก็เรียกว่าคำสอนคำเตือนบางคนก็ใส่หูฟังท้องวันเลยทําง,งานก็ฟังไปเลยมันก็ดีไปอย่างไม่ขาดไม่ขาดสิ่งเตือนแต่ว่าเป็นติดสิ่งนั้นโด้วไม่ยอมทำก็ไม่ถูกละนะชากกัเดียวทั้งสามสี่อย่างนี้นะจำได้นะก็หนึ่งคือระวังตามงงจมูกนิดแกลใจสองอคำอบรมคำเตือนสังสอนไป ฟังไปเตือนใจอยู่เสมอสมที่จะนาปัจจัยสี่ให้มันรู้ทษรู้คุณรู้พอดีสี่ก็ปารกความเพียรทําความความเพียรอยู่ในบางครั้งเวลาเรามีเวลาเช้าชั่วโมงหนึงเย็นชั่วโมงหนึ่งหรือว่างนีวันหยุดวันหยุวันสัว์เราก็ได้ไปจอยคอร์ที่ไหนเราก็เก็บอารมณ์ของเราที่บ้านไปโยม่างประเทศที่ยุโรปมีการ เาเก็บอารมณ์ที่บ้านเวลาสิทธิ์ค้อนเขาก็ส่งอารมณ์ก็โทรมาเป็นอย่างนี้เป็นย่างไง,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 งก็ถามมาแล้วก็ใครเป็นหัวหน้าภาวนากาวัตคนัหน้ามาเพราะคนนัน,น้นก็ทดาหน้าที่ส่อบอารมณ์ดูแลด้วยเพอมาไปทําอยู่ในกายเกือบยี่สิบปีเนี่ยก็จะมีกลุ่มแล้วก็มีหัวหน้ากลุ่มเขาก็ค,คนไหนที่นําได้คนไหนที่ขยันทําทาได้ดีเพื่อนเข้า,าใจดีกว่เาเพื่อนก็ยกเป็นหัวหน้ากลุ่ม ขาไม่มีการมาอิจฉาการร้อนเบี่ยนเปียนกันเหมือน,นแบบแข่งไม่ใช่งั้นนะคนไหนเก่งคนไหนดีคนไหนตันน้งใจก็าก็ยกให้ไปเอคุณทําหน้าที่นี่นะเวลาฉันปฏิบัติเราขัดข้องหญ่งฉันจี่มาถามคุณคนนี้หมือนกับว่าคนที่เขายกมาหนักลุคนักขยันก็เพื่อนทําดีเข้าใ,ใจถูกนี่าเพื่มเอามาเขาได้ใส่กลุ่มเหล่านี้เวลาจะไปเปดิดรมที่หลวงพ่ี้เขาออกจา,กจากไหนเขาจัดไว้รอแล้วมาไปกอนเปิดร่มที่ต้องไปหาข้าวหาน้ำหาที่หาทางหาอะไรไม่ต้อง อนุเขาจัดเตรียมเรียบร้อยมาก็าไปอบรมเท่านั้นเองปีนี้อบรมตรงนี้นะผมก็ปีนี้ตรงนี้นะปีนี้ตรงนี้นะนแล้วก็ไปเนี่ยาก็เขาเรียกหัวหน้าผู้นําในกลุ่ม <Burn. S 2> แต่ประเทศไทยนี่สร้างยากเพาประเทศไทยนี้มีแต่ผู้นํไม่มีผู้จนะ้าเหมือนกันไอ้นี่เคยจะนำไม้นล้วจะนำแข่งกันน,นนำ,นำคนไหนได้นำก็อิจฉาเล่ขาก็เ,เย็นเล่บไปอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยประเทศไทยมันก็เลยทําให้ประโยชน์งนด้านนี้มันยาก ถ้าคนไม่เก่งจริง,รงๆก็ยากกันดังนั้นอันนี้ก็ฝากเอาไว้ว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเก็บอารมณ์จริงนะวันนี้ลองดูนะทดสอบดูใช่ไหมเป็นไงเระไว้ไหมพรุ่งนี้สลับกันหมายก็ว่าช่วงเช้าถึงเพนให้เก็บอยู่ที่กุฏิแต่หลังเพนมาแล้วถึงเย็นให้มันเก็บที่นี่เพราะ ดูสถานการณ์แล้วเนะี่ยพอช่วงบ่ายเนี่ยไปไม่เป็นไม่เป็นขบวนแล้วเตน็นออกห้องกันอสู้ไม่ไหวสู้ร้อนไม่ไหวอ่าพนี้งัานพู่นี้มานั่งในห้องแอร์ใช่นนะแต่ว่าจะทาอาจจะได้เข้มกว่าในห้องนะก็ลองดูดีอาจจะสลับกันนะเพื่อที่เราจะได้ประโยชน์สูงสุดในการมาก็คือพยายามที่จะทําให้ตัวความรู้สึกตัวนีมันถูกต้องและต่อเนื่อง วันนี้มีหนุ่มคนหนึ่งหน้าตาดีดีเขาไปเข้าคอร์สออาจารย์ในสายงานเราคุณเข้าไปนั่นเขาตั้งใจจริงจังมากพอจริงจังแล้วปรากฏมันเครียดเครียดแล้วมีผลต่อระบบประสาทนอนไม่หลับหน้าตาำรรมจะมีจะเชียวลประสาทมันตึงอ่ะก็เลยต้องมาแก้ันะฮาคุณไปทำยังไงมาตั้งใจมากเกินไป นิรบุกการทำก็บางทีไปทำ o I M. เอาเองเอาอาจารย์นั้นมาฟังอาจารย์ที่มาฟังมันก็ปนอาจารย์ก็ตีกันมั่วเลยทีนี้ mm hmm. <g ülme> ฟังหลายอาจารย์ mm hmm. เพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาเรามาเก็บปฏิบัติเราก็เลยเก็บโทรศัพท์เอาไว้นะเพือ่อที่จะให้ mm hmm. ให้เอาอาจารย์เดียวดีกว่าอ,อย่าเพิ่งรบนะ <g ülme> อาจารย์ <g ülme> เดียเ๋ยวมันจะตีแต่กลับไปแล้ว ก็ไปฟังอาจารย์เง so, so so, ินไปรับอิโช่เองก็รจะเป็นอะไรขึ้นมาเขาไปแจ้งไปรับมันก็รับประกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็รับรับประวันเองเพราะนั้นตกลงว่าเดี๋ยวใครต้องการอันนี้ได้ซีว่านั่นเสียงบางอย่างแต่เขาบอกคุณคุณในมีของเก่าเรามาดมของเก่าทิ้งแล้ใส่เข้าไปแทนนะโอเคก็ขอนมดานสาธุด้วยความตั้งใจที่เราจะท้องความเป็นเต็มที่กันอีกพรุ่งนี้หนึ่งวัน เป็นวันตัดสินเพื่อที่เราจะได้เข้าใจถูกหรือผิดะเข้าใจกก้าน้าไปแค่ไหนก็ให้เราตั้งใจประคับประคองตัวรู้ต่อเนื่องไปให้ถึงที่สุดด้วยกันทุกคนทุกท่านเถอด <c oughs>